เย้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Beauty Spy by GOLF หลายๆ คนใช่ไหมคะ ก็มีวิธีลดน้ำหนักที่แตกต่างกัน บางคนก็ควบคุมอาหาร บางคนก็ออกกำลังกาย บางคนก็แอบใช้ตัวช่วย ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่แบบใช้สารพัดวิธี และวิธีที่ใช้ตัวช่วยเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของกอฟด้วย เขาเรียกว่าเป็นวิธีทางลัดที่เห็นผลเร็วแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ กับแบรนด์ Carabox Plus 8 by แหม่มจินตลาก็ Carabox Plus 8นะคะ ส่วนผสมเขาแบบแน่นมากเลยนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะช่วยบล็อก burn ป้องกัน บล็อกแป้งไขมันและน้ำตาล ไม่ให้ร่างกายเราดูดซึม burn ไขมันเก่าให้ออกไป ป้องกันไม่ให้กลับมาอ้วนอีก ซึ่งสารสกัดแต่ละอย่างที่ก๊อฟดูในส่วนผสมแล้วเนี่ยแบบมันสารสกัดมาจากธรรมชาติ และที่สำคัญนะคะ มันก็ไม่เป็นอันตรายค่ะ ได้รับการรับรองจากอย.ประเทศไทย และที่สำคัญผ่านการตรวจสอบสารกัมมันตภาพรังสีในประเทศไทยด้วย ซึ่งก๊อฟมองว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ลองทดลองด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าก๊อฟเห็นผลมาแล้ว ยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ IG นัทพัฒน์ Beauty ค่ะ NATPASBEAUTY เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจตัวช่วยอื่นๆอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าตัวช่วยอะไรที่ทำให้คุณผอม คุณสวย คุณเพรียวได้บ้าง เดี๋ยวก็เอามาบอกกันในเทปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตาม Beauty Spy by GOLF ได้ทางช่องทางนี้เลย อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Beauty Spy by GOLF กันด้วยล่ะ บ๊ายบายค่ะ กันเลยกันเลยกันเลย